สวัสดีครับ ไอศครีมกะทิสดตี๋พุงย้อยนะครับ ก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะที่มาอุดหนุนไอศครีม ของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหมาถัง ขายปลีกขายส่งนะครับ แล้วก็มีเปิดหน้าร้านอยู่ที่ตลาด Ck Plaza นะครับ ก็จะมีน้องๆหนูๆพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ทุกคนแล้วก็รวมไปถึงพ่อค้าแม่ขายที่มาอุดหนุนนะครับ ไอศครีมของเรา หอมหวานมันอร่อยนะครับ แล้วก็รวมไปถึงน้ำชา ผึ้งมะนาวนะครับ หวานชุ่มคอนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาในแวะของ แวะตลาด ตลาดคนเดิน Ck Plaza ก็ มาแวะอุดหนุนกันได้นะครับ ในราคาเรทไอศครีมที่เราขายหน้าร้านนะครับ อยู่ที่เริ่มต้น ยี่สิบ บาท เป็นแก้วแก้วกระดาษ ยี่สิบ บาท เริ่มต้น แล้วก็ ยี่สิบห้า บาท แก้วพลาสติก สามสิบ บาท มีโคน ยี่สิบห้า ขนมปัง ยี่สิบ มะพร้าวนะครับ มะพร้าวอ่อน ใส่ไอศครีมเนี่ยเริ่มต้นที่ สามสิบห้าถึงสี่สิบ บาทนะครับ แล้วแต่ขนาดของมะพร้าว ในส่วนของชา น้ำผึ้งมะนาวนะครับ อยู่ที่แก้วละ ยี่สิบห้า บาทนะครับ ก็ฝาก เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ อุดหนุนไอศครีมกะทิสด ของเราด้วยนะครับ ในส่วนตลาด Ck Plaza ของเราเนี่ยก็มี ของกินมากมายนะครับ รวมถึงเสื้อผ้าหน้าผมเยอะแยะมากมาย แล้วก็มีของกินอยู่เยอะมากเลยระหว่างตรงข้ามกันก็จะมี กล้วยทอดนะครับ ไส้กรอกนะครับ ปลา เขาเรียกปลาอะไร ปลานึ่งมะนาวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็ น้ำนะครับ น้ำมะพร้าว น้ำลำไย มีขนมจีบ น้ำส้มนะครับ แล้วก็มีไก่ทอดคลุก แล้วก็ส้มตำ น้ำปั่น นะครับ มีเยอะแยะมากมายให้เลือกบริโภค เลือกทานกันได้เลยนะครับ แล้วก็มีขนมจีน มีโอ้ มีเยอะมากมายแล้วมีอาหารอาหารถุงเป็นแกง มีโอ้เยอะมากนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาใน ซี เค ปลวกแดงก็แวะเวียนมา อุดหนุนกันได้นะครับ หลายๆร้านให้เลือกชอบตรงไหนเราก็กินตรงนั้นนะครับ ถ้าชอบไอศครีมแนะนำมาตีตี๋พุงย้อยไอศครีมกะทิสดครับผม ก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่มาอุดหนุนนะครับ ร้านของเราจะไม่ได้ประจำฟิกอยู่จุดใดจุดหนึ่งนะครับ ในอยู่ของ ซี เค แล้วแต่การจอง